เอาละครับแล้วกลับมาเจอกันในครั้งหนึ่งนะครับผมในรายการ FRS TV วันนี้ก็ อัปเดตประจำสัปดาห์ปะยังไม่มีอะไร มากมายเกิดขึ้นนะNew Monster ก็คือมันไม่ New หรอก ก็ตัวเก่านั่นแหละ ปูนั่นเองนะครับมาใน fiend hunter ให้ตีแล้วนะครับ ก็ไปดูกัน ไม่จริงวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะ เป็นอัปเดตประจำสัปดาห์เฉยก็ทุกคนเพิ่งผ่านพ้น guild raid บอสกันไปเนาะ มันขึ้นเตือนผมก็เลยกด check in เข้ามาสักหน่อยนะ แล้วก็ ไปดูในส่วนของกาชาที่โดนเอาออกไปแล้ว ก็เป็นน้องแองเนาะที่โดนเอาออกไปแล้วเนาะ ผมก็ยังบวก4อยู่นะ ยังไม่ได้เปิดได้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวของน้องมอพีเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็สำหรับชุดนี้ นะครับ เป็นชุดที่ เหมือนกับว่า เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็น combo กับชุดอื่นๆแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวน้องเองเนี่ยก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วว่าเป็นสาย summon นะครับผมก็จะคือเป็นชุดที่เกี่ยวกับการ summon ทั้งหมดนะครับผมเป็นเกี่ยวกับการ summon ทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถใช้กับตัวอื่นได้อย่างสบายแน่นอนนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรนะสำหรับกาชาไม่มาใหม่เนาะก็ชุด maid น้องรูเบียก็รอสักนิดนึงนะครับ ยังไม่มาในตอนนี้เนาะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะมีแค่เนี่ย fiend hunter เปิดให้ตีแล้ว กดไม่ไปซะด้วย นี่นะครับธาตุไฟนะครับ ก็เอาน้ำมาตีกันนะครับ ก็เนี่ยข้ามไปตีเวล10เลยก็ได้นะ ใครที่แบบว่ามีทีมอยู่แล้วล่อคนอื่นมาหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะ ก็ลองตีกันนะที่เวล10เลยก็ได้นะครับผมจะได้ไม่ต้องแบบไปไถตั้งแต่แรกเนาะหรือใครอยากเล่นเอาความคลาสสิกก็ไถแต่แรกก็ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆไถกันไปมีเวลา7วัน นะครับผม ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือไปไม่มากกว่านี้ไหมมันแค่อัปเดตประจำสัปดาห์เนาะไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่อีเวนต์ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ตั๋วคืน เหมือนเดิมนะครับผมได้ตั๋วได้ เนี่ย AC ที่ทำ UR นะครับ ก็ไม่มีอะไร อันนี้เคลียร์ daily ปกตินะครับ ก็อย่าลืมเคลียร์ daily กันแล้วก็ Interaction นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือมันเสร็จไปแล้วแหละนะครับบอกก็คือผม ไปถึงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เนี่ยเขาก็จะมีทิปบอกว่าแบบเราสามารถซูมเอาอะไรอย่างงี้ได้ ก็น่าจะเหลืองเช่นเคยนะคลิปนี้นะ เดี๋ยวเซ็นเซอร์แล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรนี่อย่าลืมจดหมายนะครับ แจกตั๋วแจกอะไรกันหนักๆอยู่แล้ว คลิปนี้เร็วนะไม่น่าจะมีอะไรไม่ถึง5นาทีด้วยมั้งเนี่ย3นาทีไม่รู้จะลงทำไมด้วยซ้ำแต่ว่าก็มากันจะได้ไม่หายขาดนะครับ ใครอยากยืมตัวอะไรเงี้ย add เพื่อนมาได้นะ add เพื่อนมาแล้วก็ไอเนี่ยผมจะได้กดรับนะ ผมใส่ตัว sup ไว้ให้ยืมนะครับผมในเพื่อนเนี้ยสามารถเอาไปไอ้นี่ได้ผมใส่เอ้ยผมไม่ใส่ตัว sup ดิผมใส่ป้าไอคิบกับเซเลียไว้มั้ง แต่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ได้นะ support character นะผมใส่2ตัวนี้ไว้ก็ใครอยากยืมไปใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ add เพื่อนมาได้นะครับ นี่ตามนี้เลย นะครับ add มาได้นะครับ ก็ เอาไปใช้แล้วมันจะได้แต้มในส่วนของแต้มซื้อเฟอร์นิเจอร์นะใน My Room อันนี้ผมก็แต่งห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วจากรอบที่แล้วที่ ยังไม่ได้ทำเนาะอันนี้ผมก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใคร ว่างๆอะไรเงี้ยไม่มีอะไรทำเนาะนั่งเพลินๆก็มานั่งทำ My Room กันได้นะ มีอะไรอีกไหมอะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วปะ ทุกๆอย่างมันก็เหมือนเดิมตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีอัปเดตแบบเป็น major update อะไรนะ ก็กด Daily ไป นะครับรอวันที่เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ วันที่ของครบอะไรเงี้ยหรือมีตีบอสได้ใหญ่เลยก็ได้ทำของกันไปวันนี้ก็แบบทั่วไปฮะฟาร์มเกมนี้ไม่ค่อยกินเวลาครับอย่างที่บอกนะ กดเข้ามาเนี่ยจริงๆผมกด Daily แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกด Daily ไปเลยแล้วกันถือโอกาสว่าวันนี้กด Daily ไปเลยแล้วกันนะผมกดนี้ ผมไปนี้ไปนี้ไปเลย เพราะว่าที่ผมลงอันนี้เนี่ยเพราะว่าผมต้องการทรัพยากรอื่นด้วยนะเพราะว่าไอ เนี่ย เขาเรียกว่าไงแร่ผมอะมันเยอะเกินละพอแร่มันเยอะผมก็กระจายอย่างอื่นบ้างบางทีไม้มันขาดบางทีผ้าขาดนะครับผมก็กระจายอย่างอื่นอันนี้มันเด้งแจ้งเตือนมา เอาผมรับ คนไหนดีวะเนี่ยผมรับแค่คนที่แบบดู มีกิลมีอะไรเงี้ยมือใหม่ก็รับไปด้วยแล้วกันไม่เป็นไรเฟนเกมนี้ชิลๆสบายๆนะเนี่ยถ้าอยากกด daily ผมก็เร็วๆเลยก็คืออ่ะ เนี่ยมันก็แค่ free draw ไปครับ free draw ให้มัน ไอ้นี่ไปลุ้นๆไปแต่จริงๆก็ไม่ลุ้นมากอะเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ ผมมีอยู่แล้วด้วยนะครับคนที่ยังไม่มีก็ลุ้นได้นะบางทีมันออกนะครับผมมันก็ออกมาไม่ว่าจะเป็นตัวหรือเป็นอาวุธมันออกนะยิ่งอาวุธนี่ยิ่งออกง่ายเลย ออกบ่อยด้วยนะครับเวลามา free draw อย่างนี้เนี่ยเวลามากดฟรีทุกวันทุกวันนะ เขาจะให้เวลาเรา2อาทิตย์อะในการมากด นะครับ free draw เฮ้ยแต่อย่างนี้ อาวุธประจำตัวยังไม่มี UR เลยว่ะของน้องมอพี ไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้มี213ตัวแล้วเก็บไว้น้องไอเมดรูเบียชุดว่ายน้ำอะนะครับผมแล้วก็อ่ะไปที่ตลับนี้นะ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาอะไรมากมายนะผมกด Daily เฉยๆนะ ผมกดนี้เหมือนเดิมนะรับของตรงนี้แล้วก็ดูดอย่างนี้เห็นปะมันจะเร็วนะตัดแอนิเมชันออกหมดเลยนะครับจะได้ไม่ต้องรอนานตรงนี้ นะครับปกติเราต้องมากดตรงนี้ฮะแล้วเคลียร์ต่อตรงนี้เสร็จแล้วเพราะว่าเคลียร์จากด้านหน้าไปเรียบร้อย นะครับเข้ามาที่กระเป๋านะ แล้วก็ย่อยของไอ้พวกของขั้น R ขั้นที่เราไม่ใช้อย่างเงี้ย ที่เราแบบว่าไปสุ่มประจำวันมาได้นะแล้วก็มาหาของสักอันนึงกด refine ครับ แค่นี้เอง นะครับผมแล้วก็ PVP นี่ผมก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่ ไม่ได้สนใจเลยดีกว่า คือใส่ไว้เฉยเล่นเท่าที่เล่นได้พอแล้วนะผมก็คือเนี่ยผมกดอย่างเงี้ยทุกวันก็คือ 10x4 ไปเลย นะครับผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะ สำหรับ เพชรมันถามว่าเยอะไหมก็ ถ้าสมมติว่าคนที่แบบว่าไม่ใช่สายเติมแล้วก็ไม่คิดจะเติมหรือว่าไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะแบบต้องการแบบฟรี 100% อะไรเงี้ยมันก็เยอะแหละถ้าสมมติว่า ทำ PVP ไปได้ไกลอ่ะมันก็ 1,000 เพชร 1,000 กว่าเพชรต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยมันก็เยอะนะครับแต่ผมเล่นมันก็ 700-800 เพชรต่อสัปดาห์ก็ เฉยๆเฉยๆชิวๆเพราะเกมนี้มันอย่างที่เรารู้กันว่าเขาก็แจกกันเยอะอยู่แล้วแจกหนักอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับเนี่ยผมก็มาเข้ามากดแบบ ปล่อยทิ้งเลยอ่ะ แล้วแบบเล่นแค่นี้ด้วยนะไม่ได้เล่นแบบว่า40ครั้งก็คือมานั่งแบบ1วันวัน by วันอย่างเงี้ยไม่เลยผมปล่อยเลย อะไรมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ PVP โหมดนี้ผมไม่ลงลึกนะครับเล่นเอาสนุกอยู่แล้วไม่ได้เล่นเอาซีเรียส แรงเยอะไปก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ เดี๋ยวผมอายุเยอะแล้ววะผมแก่แล้ววะ แบบว่าพอแบบ เขาเรียกว่าไงนะเล่นเกมมาถึงระดับหนึ่งแล้วก็ไม่ได้อยากแข่งขันแล้วเล่นเกมให้มันสนุกก็พอละ เนี่ยผมปล่อยจบแค่นี้ daily ก็เสร็จแล้วเพราะว่าถ้าเราทำ PVP อ่ะมันจะได้ทั้ง quest PVP แล้วก็ได้ quest ที่เป็นไอ้นี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกำจัดศัตรูป่ะ5ตัว แล้วก็มันจะมีอันนี้ให้กด ก็ทำเสร็จแล้วทั้ง Challenge ทั้ง Normal เนาะก็มาที่ Challenge เลย แล้วก็ Quick Battle ไปเลยที่15เนาะ Challenge 15 มา3ดาวเต็มหมดอยู่แล้วล่ะนะครับ ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ ลองจัดตัววางตัวกันดีๆครับจัดแผนดู โอเคนี่ก็เรียบร้อย Daily แค่นี้ครับ เนี่ยจริงๆแค่นี้ก็เสร็จออกเกมได้แล้วนะเพราะว่าครบแล้ว Daily ของเราเนาะ มีนี้อีกอันนี้มารับเหรียญตรงนี้ แล้วก็มาเนี่ย อันเนี้ยจริงๆมาเหลือ3ครั้งตรงนี้ใช่ไหมถ้าใครไม่อยากใช้ครบแบบ100หรือ70อ่ะก็กดได้นะอันเนี้ยเขาก็กดขำๆไป ถ้าดวงดีเดี๋ยวมันก็ออกไอ้ตรงที่เป็นกุญแจเองนะครับแล้วก็มันอาจจะออกก่อนถึงก็ได้นะครับผมก่อนถึง100ครั้งอะไรเงี้ยแต่ผมขี้เกียจนะผมก็กด100ไปเลย เนี่ยทรัพยากรก็ได้ใช้อยู่แล้วแล้วก็เนี่ย renew ไปเลยนะครับเนี่ยส่วนต่อไปมันก็จะเป็นทรัพยากรกับเงินละสิ่งที่สำคัญผมตอนนี้ผมอยากได้เงินนะเอาเงินไปแต่งบ้านแต่ว่าบ้านผมก็แต่งครบแล้วแหละแต่งเต็มแล้วล่ะก็มีเงินไว้ทำของอะไรอย่างงี้ด้วย นะครับจริงๆไอ้นี่สำคัญจริงๆอันนี้ นะครับผงทอง re-op นะครับผม re-op กันเปื่อยเลยเนี่ยเอาจริงๆวันนี้คือเนี่ยผมเสร็จ daily แล้วนะ daily ของเกมนี้มันหมดละเนี่ยกดอันนี้อีกรอบ แค่นี้หมดละ จบออกเกมได้แล้วแต่ว่ายังออกไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้มี fiend hunter ต้องตีนะครับ เดี๋ยวผมก็คอยมานั่งตีแล้วกัน เอาเป็นว่าอันนี้เป็นคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์แล้วกันเหมือนทุกๆรอบแล้วก็เคลียร์ daily ไปขำๆนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า น่าจะมีกาชาให้เปิดแล้วล่ะ โอเคครับ ไว้เจอกัน